ช่วยด้วยใครช่วยของหลานด้วยแล้ว
ไอ้ธงเจ้าธง ไอ้ธงพ่อเพื่อน
ท่านพี่ ประคองไอ้ทองแล้ว โอ
เจ้าธง้ เจ้าธงเป็นไงไปนอนข้างบนก่อน
หน่อย
ธง
ทำใจดีๆไว้ลูกทำใจดีๆไว้
ต้องไม่เป็นไรนะเพื่อน
ช่วยฮะทองด้วย
ทอง
ธง
ทองเจ็บหลังเหลือเกิน
ทำใจดีๆลูกเอ้ย โอ้ พี่ประคองหลานก่อนเร็ว
ลุง พ่อทงเป็นไงบ้าง
โอ้ลูกเอ้ย ตัวจะตาย
พ่ อ
ยังจะห่วงพ่อเจ้าอีก พ่อเจ้าปลอดภัยลูกห่วงแต่ตัวเองเธอเจ็บตรงไหนบ้าง
ธง
คนอย่างกูไม่ตายง่ายๆหรอก กูเคยบอกมึงใช่ไหมไอ้ธง ไอ้สัตว์นรกเกิดมาอย่างมึง ไอ้เด็กระยำที่เกิดมา ต่อให้แผ่นดินกลบหน้า ต่อให้มึงมาตายต่อหน้ากู กูจะไม่รับว่ามึงเป็นลูกกูเด็ดขาดไอ้ธง
ไอ้ผาไทย มึงพูดอะไรออกมาเนี่ย
เจ้าธง
เสียแรง ที่มึงเป็นน้องกู กูไม่นึกเลยว่า เวลามันผ่านไป มึงก็ไม่เคยกลับมีจิตสำนึกเลยแม้แต่น้อย ลูกมึงพิการแท้ๆยังเอาหลังไปรับดาบแทนมึง มึงเป็นคนได้ไงชิบหาย มึงบ้าเปล่า
แล้วไม่ใช่แล้วเหรอที่เป็นสาเหตุเป็นต้นเหตุ
ไอ้บ้า
ให้บ้านเมืองต้องชิบหายแม่ไม่ต้องตายทุกคนต้องตายไม่ใช่ว่าไม่หรอพี่
ใช่มันไม่ใช่ความผิดหลานกู
ไม่ใช่ลูกกู
ไอ้สัตว์นรก
เจ้าดีแต่โทษไอ้ธง ดีแต่ชี้นิ้วด่าคนอื่น
ทำใจดีๆลูก
หันมามองดูตัวมึงบ้าง ว่ามึงน่ะทำถูกหรือทำผิด ถ้าหากว่ามึงมีความสามารถ มึงมีความเป็นลูกผู้ชายแล้วมึงต้องปกป้องชีวิตลูกและเมียของมึงได้ แต่นี่มึงมันสิ้นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สมควรที่จะเอากระโปรงเมียมึงมานุ่งซะมากกว่า ลูกมันไปช่วยด้วยความรักด้วยความห่วง มึงกลับมาทับถมซ้ำเติม หมามันยังรักลูก หัดอายหมูหมาซะบ้างเถอะ
เขาไม่ใช่ลูกกูนะพี่
ไอ้ธงต้องไม่เป็นไรนะเพื่อนทำใจดีๆไว้เจ้าธง ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนะเจ้าธง
ให้แผ่นดินกลบหน้า คนอย่างฉันในผาไทย ก็ไม่มีทางแล้วไอ้ตรงไอ้เด็กกระยำคนนี้เป็นลูกหรอก
อายมานอนไปอาย
ลุง
ยังไหวใช่ไหมธง
ธง อยากกราบมาเท้าพ่อ ลุง ธงก็ไม่ไหวแล้ว ธงหนาวธงเจ็บหลังเหลือเกิน
ทำใจดีๆหลานลุง ผาไทย มึงได้ยินลูกมึงพูดไหม ไอ้หมาจะเกิดจริงหมาเกิด มึงไม่น่าเกิดมาเป็นน้องกูเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็น
กูเสียใจนะที่มึงทำกับหลานกูแบบนี้ ไหวไหมลูกไหวไหม
ผาชัย มึงไม่มีจิตเมตตาแม้สักนิดเลยเหรอ ลูกมึงกำลังจะสิ้นลม ทุกคนมีความสงสาร หัวใจมึงทำด้วยอะไร มึงมาให้มันกราบเท้าสักครั้งหนึ่งก่อนที่มันจะสิ้นใจได้ไหม
ทำใจดีๆไว้ลูกทำใจดีไว้
จะดีไว้เจ้าธงไหวไหมธง
ลุงยังอยู่
ถ้ามึงไหวมึงเดินไป
มันไม่รับเป็นลูกก็อย่าไปรับมันเป็นพ่อเลยลูก
เอาพายธงไปที ช่วยกัน
ลูก
ธงพายธง
พร้อมช่วยกันประคองแล้ว
เจ้าธง ไอ้จะไปเองเหรอ
ไปเองเลยลูกไหวเลยลูก
ไหวเหรอไอ้ธง เจ้าเจ็บอยู่นะเจ้าธง ไอ้ธง เจ้าธง แข็งใจไว้เพื่อน
ดูเจ้าธงเลยสิ
ไอ้ธง ไอ้ต้องทำได้ ธง
พี่ธงมันจะรอดไหมเนี่ยพี่
พ่อ
เจ้าธง อีกนิดเดียวเพื่อน เดินไปเถอะเจ้าธง
พ่อ ธงรักพ่อ ช่วยธงด้วยธงเจ็บหลังอะ
ผ้าผืนนี้ เป็นผ้าที่กูใช้ติดกายทุกครั้ง ที่กูออกศึกออกสงคราม บัตรตัวนี้มันเป็นของมึง และนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป มึงก็คือลูกของกูไอ้ทอง
พ่อเยี่ยมหาพ่อ โอ้ครับ
พ่อขอโทษนะลูก
ตัวฉันขึ้นมา
พ่อไม่ได้ตั้งใจ
อุ้มมันมานี่ไป
ไว้
ไอ้ทองไอ้ทอง
เถิดว่า
ไอ้ทองเป็นไรอ่ะ
สร้างมา
ไม่เป็นไรนะเพื่อนไอ้ทอง่
เพื อให้ตรม
ไปบน ใครก็ได้ช่วยทองที
ใครนะใครว่าโลกกลม
หมออยู่ไหนอ่ะ เจ้าทอง
ทุกคน
เจ้าทองไม่ตาย
ได้ชื่นชม แต่กับผม มันเบี้ยว
พี่
ชีวิตมันตัวคนเดียว
พ่อ
ทองหนาว
ท่ามกลาง
เราจะนอนหนุนตักพ่อ
ทะเลเปลี่ยว ล่องลอยควางกลางดงคลื่
พ่อ ท้องเจ็บ
น หลับไหล
พี่ฉันขอโทษ
ไม่เคยเต็มตื
พี่ผาลือ
่น ข้าวกลืนไม่เคยอิ่ม โอ้รอยยิ้ม
ทอง นี่ไงลูก
ไม่เคยได้
สิ่งที่มึงอยากได้ไง ท้องหนาวอะพ่อ
ที่ทน
เหนื่อยไหมลูก
เป็นมนุษย์
พี่
เพื่อรอล่างสุดลง
พาตรงไปหน่อยสิพี่ฉันผิดไปแล้วไงพี่พี่ผาลือ
กองไฟ
พี่ผาสิงไล่มึงพาตรงไปหาหมอสิ
เมื่อเอ่ยเมื่อใด
ไหวไหมลูก พี่พ่อ
ฉันนอนหลับไหล
เฮ้ย เฮ้ยมึง
โดยไม่
พาเพื่อนมึงไปสิ
ตื่น วันนั้นฉันคง มีสุข หัวใจหมดทุกข์
เฮ้ยทำไมมึงยืนเฉยกันเล่า
ไม่ต้องลุก
ไปสิ พี่ผาสิงพี่ผาลือ
มาสะอื้ น
ไม่ใช่ฉันว่า
ไม่ไหวแล้ว
ฉันผิดไปแล้วฉันไม่ทำอีกแล้วพี่
มีไหม เห็นใจ
ไอ้ทงมันไม่ไหวแล้วฟาบาท
คนเศร้า
ฟาบาทเพื่อนฟาบาทไงรู้ไหม
ช่วยให้เราเริงรื่นแก้มที่ชื่นแห้งลงได้
ไปแล้ว เตยไปไหนสิจะโท
เจ้าหญิงในชีวา
ฟาบาท
แม้วาสนามา บรรจบ
ลงลงลง ลง
ให้ไป ได้พบ
ด้วย
ฉันคงจะซบหน้าร้องไห้
มาช่วยผมด้วย
พรให้พอ
ช่วยกับเลย
ที่ฉันต้องรอต้องคอย ตาที่เคยเลื่อนลอย
ช่วยด้วย
จะใช้สมอยสักที
ช่วยด้วย
อุ่นวงแข
ทงหนาวอะพ่อ
น คงแสนละมุนอุ่นดี วาสนา
พ่อ
ถ้าฉันมี
พ่อ
คงได้ยิ้มสักที ก่อนตาย
ทองหลานลุง
ทอง
เวลาทำการแสดงนพรัตน์ไม้หอมนะครับวันนี้ ผิดพลาดประการใด